สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มาแต่ไสอีก ล่าสุดมีสาวลาวออกมาโจมตีไทยอีกหนึ่งคน โดยว่า ไทยนั้นไปดูถูกเขมรและลาว และบอกว่าไทยมีแต่สลัมสกปรก ซึ่งนำคลิปของฝรั่งมาโจมตีไทย แต่คลิปนี้ถ่ายตั้งแต่ปี สองพันเก้า ซึ่งดูแล้วน่าจะมีผัวเป็นเขมร โดยคลิปดังกล่าวนะครับมีชื่อคลิปว่า สาวลาวยัน ไทย กรุงเทพมีแต่สลัม ลั่นก่อนจะว่าให้ลาวกับเขมรให้ดูประเทศไทยก่อน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าจำไว้นะครับ ใครที่คิดว่าลาวเป็นพี่น้องกับไทยน่ะ ให้คิดใหม่ ประเทศในโลกใบนี้ไม่มีใครหวังดีเท่ากับคนไทยด้วยกัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแน่นอนครับ ขนาดพวกมันเองน่ะ ยังไล่ที่ทำกินกันได้ลงคอเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มีสลัมแล้วลาวยังอยากมาทำงาน อยากมาเอาผัวไทยเลยค่ะ ออกมาปากดีแบบนี้น่ะ เดี๋ยวคนลาวตาดำๆน่าสงสารก็เดือดร้อนอีก เฮ้อ น่าสมเพชประเทศนี้จัง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ใช่ครับ พวกข้างบ้านน่ะ สองชาตินี้น่าสมเพชมาก ไม่ดูเงาตัวเองเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประเทศไทยอาจมีสลัมบ้าง เพราะการเข้าถึงปัจจัยของประชาชนครับ แต่เขมรกับลาวก็กับสลัมเลย เพราะไม่มีปัจจัยที่เข้าถึงจึงต้องมาไทย มานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมละอยากให้เปิดตัวออกมาเยอะๆนะ สำหรับลาวแท้ รสดั้งเดิมแบบนี้น่ะ ชอบชอบ ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวกอวยน่ะ มันจะได้กระดากใจบ้าง ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าเปิด YouTube มีแต่พวกลาวอวยไทยวันๆน่ะ ไม่ทำอะไรเลย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ช่างมันน่ะ ไม่มีใครอยู่ข้างใคร มีแต่คนไทยด้วยกันน่ะ อย่าแตกแยกตีกันเองก็พอ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไทยเราน่ะไม่แตกแยกกันแน่นอนครับ ยิ่งมีพวกออกมาโจมตีแบบนี้น่ะ เรายิ่งสามัคคีกันเชื่อดิ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าผมว่ามันดีนะที่เขมรทำแบบนั้นเพราะเราน่ะจะได้รู้ว่ามีใครรักใครเกลียดเราบ้างงานนี้น่ะต้องขอบคุณเขมร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นางลาวน่ะคิดว่าผัวเป็นเหงียน แล้วรวยดูดีกว่าคนในประเทศตัวเองมั้ง เลยปากดีน่ะเลยทำให้แรงงานลาวในประเทศไทยลำบากหนักเข้าไปอีก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าที่ประเทศลาวมันขึ้นกับผู้นำประเทศเขามากกว่า ว่าอยากให้คนในประเทศรู้สึกยังไงกับประเทศไทย ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่ดูประเทศตัวเองเลย แค่เงินสกุลตัวเองน่ะยังแทบจะเป็นกระดาษ เช็ดก้นแทบจะไม่มีค่า แถมเป็นหนี้จีนอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทำมาหากินคอนเทนต์ไง เพราะไทยน่ะไม่จ้าง ไม่เที่ยว คอนเทนต์แรงๆ ไทยจะได้ดูมาด่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวได้ออกมายกมือไหว้ขอโอกาสอีกแน่นอน เดี๋ยวนะ ที่พูดนี่น่ะ เคยมายังนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นายกสมาคมมวยลาว ยังยกมือไหว้ไทยมาเลย เดี๋ยวคงได้ไหว้ตามกันอีก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ได้ยินว่าออกมาขอโทษแล้ว รอคอนเฟิร์มคลิปนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ทำไมเขมรถึงบอกว่านางอัปสราเป็นของเขมร และก็ไล่ให้คนไปดูหลักฐานกำแพงวัดอีกเช่นเคย แต่ไม่แหกตาดูเลยว่าที่อื่นเขาก็มีเหมือนกัน ไม่ได้มีอยู่แค่ประเทศของตัวเอง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า นางอัปสราหรือนางอัปสรเป็นคตินางฟ้านางสวรรค์ของขอมครับ และเขมรไม่ใช่ขอม ไม่จริง เสียงหวยหวน ลอยตามลมอย่างแผ่วเบาทางทิศสี่นาฬิกาของอาณาจักรสยาม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรคนป่านับถือผี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรเป็นแรงงานต่างด้าวที่ขอมจัดหามาใช้ในงานก่อสร้างครับ เป็นพวกแรงงานไร้ฝีมือ ค่าแรงต่ำซะด้วย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าธรรมชาติของเขมรครับ เมื่อเริ่มเถียงไม่ขึ้น ก็ไล่ให้ไปศึกษาประวัติศาสตร์มาใหม่ และให้ไปดูกำแพง ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าถ้าประเทศไหนมีวัดฮินดูน่ะก็มีนางอัปสรา แถมประเทศไทยมีปราสาทฮินดูก่อนเขมรเป็นหนึ่งร้อยปี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรน่ะมันเข้าใจว่าปราสาทหินมีแต่ที่เขมรทุกอย่างเริ่มจากนครวัด นครวัดเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต่างชาติถึงไม่ยอมรับการศึกษาของประเทศนี้ เวลาจบออกมาน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อัปสรเมรา คือชาวสยาม ชื่อเล่นขแม จึงเอาชื่อท่านตั้งชื่อประเทศ หลักฐานอยู่ปราสาทวัดภูจำปาสัก ถ้ายอมรับน่ะ เป็นคนไทยจบเลยนะ เท่ากับสยามสร้างเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อังกอร์วัดเกิดหลังอย่างอื่น ไม่สนใจ สนแต่ว่ามีอะไรในกำแพง นี่แหละ สมองของพวกเชื้อชาติ เนกริโต พรัน มันนิก ชองชีขโมย ผีตองเหลือง ซาไก่ ที่กลายมาเป็นประชากรกัมพูเชียในปัจจุบัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจะไปเอาอะไรกับคนประเทศนี้ ที่เคลมยันสุนทรภู่ แถมตั้งชื่อใหม่ว่า สนทรมุก เกิดที่กำปงสปือ ขนาดไม่มีสุนทรภู่ในกำแพงวัดมันยังเคลมเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรเป็นผู้ที่หูซ้ายข้างเดียว ประเทศอื่นน่ะล้วนเลียนแบบเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าอยากให้อุกกาบาตตกใส่กำแพงของมันจริง มันน่ะจะได้เลิกโง่กันสักที ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรเหมือนกบในกะลาครับ มองกำแพงแล้วจินตนาการว่าตัวเองน่ะคือศูนย์กลางจักรวาล ไม่เคยออกไปดูโลกภายนอกว่ากว้างแค่ไหน นางอัปสราที่พิมายพนมรุ้งก็มี ยุคทวารวดียังมีเลย แล้วแต่ละที่น่ะสร้างก่อนนครวัดอีก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กี่คลิปประวัติศาสตร์ของเขมร ด้วยคนเขมรก็มีแต่เนื้อหาแบบนี้ หนึ่ง เชิดชูกษัตริย์เขมรอยู่เพียงพระองค์เดียวคือชัยวรมันที่เจ็ด สอง เริ่มที่ฟูนันไปที่เจนละ อังกอร์ หลังจากนี้รวบตึงทุกยุคไปเรียกว่ายุคเขมรโบราณ สาม ไม่มียุคใต้การปกครองของอยุธยารัตนโกสินทร์ วงเล็บปฏิเสธประวัติศาสตร์การเป็นเมืองขึ้นของสยาม สี่ บอกเพียงเสียแผ่นดินให้กับต่างชาติที่มารุกรานโดยเฉพาะพวกเวียดและจีนยูนาน วงเล็บ ไม่ทราบว่านับ เจ้าสามพระยา พระนเรศวร เป็นชาวจีนหรืออยุธยา ฮ่าฮ่าฮ่า ห้า ไม่มีรายนามกษัตริย์เขมรที่ชิงอำนาจกันเอง จนบัลลังก์แตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งภักดีกับเวียดนาม อีกฝ่ายภักดีต่ออยุธยาสยาม หก ก่อนยุคเขมรแดง ชาวเขมรโบราณปกครองตัวเองมาตลอด ช่วงท้ายมีฝรั่งเศสเข้ามาอารักขา จากการรุกรานของเสียม ซึ่งเสียมใช้ทริคแย่งแผ่นดินเขมรไปได้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนกลายเป็นประเทศไทย คลิปนี้ขำกราฟิก คนจีนจากเมืองจีนที่เข้ามายึดเอ็มไพร์แข่งกับพวกไดเวียด ฮ่าฮ่าฮ่า ขำความคิดที่เขมรส่งต่อกันว่า ใดๆในเขมรคือเขมรล้วน ไม่ผสมอะไรทั้งสิ้น คนเท่ากับเลือดเขมรแท้ ศิลปวัฒนธรรมเท่ากับเขมรแท้ ภาษาเขมรแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในเมืองเขมรผุดขึ้นจากภูมิปัญญาคนเขมรเองในทุกยุค เขมรไม่เคยรับอิทธิพลจากใคร มีแต่ส่งอิทธิพลให้เพื่อนบ้าน ทั้งหมดมาจากอังกอร์กับชัยยะวรมันที่เจ็ด ล้วนๆ ข้อหนึ่งถึงข้อหกข้างต้นนั้น คนในยุคอินเทอร์เน็ตจะแต่งนิยายเพิ่มความยิ่งใหญ่ให้กับเขมรโบราณมากขึ้นไปอีกเท่าไหร่ก็ได้ จะแต่งให้ประเทศไทยเลวร้ายและเป็นรองเขมรยังไงก็ได้ ร่ำเรียนกันมาแบบนี้ พวกแกควรไปอยู่เกาะค่ะ อีวัว ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ประวัติศาสตร์บิดเบี้ยว เลยโง่ทั้งประเทศ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า วัฒนธรรมเขมรเริ่มขึ้นจากคนนี้เลย ในยุคแรกและต่อมาถึงปัจจุบันก็คนนี้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า โดนล้างสมองหมดแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าลืมสลักค่ะ เพราะกำแพงสลักเต็มไปหมดแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อาจจะเป็นผลจากคำสาปทำให้คนเขมรต้องโง่เขลา ต้องเป็นทาสชาติอื่นตลอดไป ขนาดประวัติศาสตร์ชาติตัวเองน่ะยังถูกปิดเบือนจนไม่เหลือความจริง จนทำให้คนเขมรพองตัวเหมือนอึ่งอ่างเพราะคิดว่าตัวเองใหญ่ ผลสุดท้ายพองตัวจนแตกตายไปกับความโง่เขลา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เหมือนว่าอาณาจักรศรีวิชัยก็ไม่รอดโดนเคลมด้วยนะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรยิ่งใหญ่จริงเหรอ ทำไมถึงแพ้ให้กับเสียมประเทศเล็กๆที่มาทีหลังได้ บอกตัวเองมีทหารเป็นแสนเป็นล้าน แค่ชาวบ้านเสียมไม่กี่หยิบมือ ทำไมสู้กับกองทัพเขมรจนสามารถทำให้เขมรเหลือประเทศแค่นั้นได้ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ